พระเกจิที่มรณภาพไม่เน่าเปื่อย เป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์ล่ะหมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กูไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์นะ ซากศพก็ส่วนซากศพคำสอนก็ส่วนคำสอน
กลายเป็นเรื่องราวร้อนปรอทแตกอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม เมื่อโซเชียลได้มีการไปแชร์คลิปอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเมื่อ 4 เดือนที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปนั้นอาจารย์เบียร์ได้พูดถึงสรีระสังขารพระเกจิอาจารย์ที่มรณภาพไปแล้ว ร่างกายไม่เน่าเปื่อยศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ ซึ่งอาจารย์เบียร์ก็ได้ตอบว่าศักดิ์สิทธิ์อะไร หมาก็มีที่ไม่เน่าเปื่อย แล้วมันจะไปเกี่ยวอะไร กลายมาเป็นประเด็นที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
พระเกจิที่มรณภาพไม่เน่าเปื่อย เป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์ล่ะหมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กูไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะแยะไม่เกี่ยวแต่นี่กูพูดถึงความเห็นผิดที่คิดว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อยเนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์ มึงไปดูสิต่างประเทศนะมีเยอะแยะสัตว์เดรัจฉานนะหมาแมวก็มีที่ตายแล้วมันไม่เน่าอ่ะ ไปหาดูสิ มันจะเกี่ยวกับศักดิ์สิทธิ์มึงมันปรุงแต่งกันไปเองอ่ะมีประเทศเดียวนี่แหละกูจะบอกให้กราบร่างศพร่างกายที่ไม่เน่าไม่เปื่อยไปสนใจอยู่กับของทิ้งแล้วของครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านทิ้งร่างกายท่านแล้วพวกมึงไปเอามากราบมาไหว้กันเป็นของทิ้งกันอ่ะใช่หรือเปล่า
ล่าสุดอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการลุยชนข่าวเอาไว้บางช่วงตอนบอกว่าอาจารย์พูดตามความจริงไม่ได้ว่าอะไรอะไรที่ไม่จริงก็พูดมาอาจารย์บอกแล้วว่าไม่ได้ด่าครูบาอาจารย์อาจารย์ก็พูดอยู่ว่าอย่าหาว่าอาจารย์ด่าครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ที่ดีมีเยอะแยะดังนั้นอาจารย์ก็พูดกันไว้หมดแล้วอาจารย์กำลังชี้ให้เห็นว่าอย่าเข้าไปงมงายไร้สาระว่าการไปกราบสรีระสังขารพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราปลดหนี้ปลดสินได้มันไม่ใช่แต่การไปกราบสรีระครูบาอาจารย์ต้องไปกราบสรีระครูบาอาจารย์เพราะเราระลึกนึกถึงคำสอนครูบาอาจารย์และนำคำสอนของครูบาอาจารย์มาแก้ด้วยตัวเองแต่คำถามคือไอ้คำว่าศักดิ์สิทธิ์ของมันมันแก้ไขด้วยตัวเองไหมมันกราบเพื่อไปบนบานพอมันสำเร็จก็เอาดอกไม้ธูปเทียนไปเซ่นบวงสรวงบูชาไอพิธีกรรมเหล่านี้คือการหากินกับซากศพครูบาอาจารย์มันมีในประเทศเราจริงๆแต่คนที่บูชาดีๆก็มีเยอะวัดที่เขาทำดีก็มีวัดที่ต้องการหาเงินทองจากร่างของครูบาอาจารย์ก็มีคำถามคือว่าศักดิ์สิทธิ์จริงไหมอาจารย์บอกไม่จริงถ้าบอกว่าซากศพศักดิ์สิทธิ์หมาแมวก็มีซากศพที่ไม่เหี่ยวย่นเหมือนกันไม่แห้งไม่เน่าเปื่อยดังนั้นให้แยกออกเป็น2ประเด็นซากศพก็ส่วนซากศพคำสอนก็ส่วนคำสอนความศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนความศักดิ์สิทธิ์ต้องแยกออกเป็นหลายประเด็นแต่ความศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ยืนยันในซากศพไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เกิดจากคำสอนครูบาอาจารย์และนำคำสอนมาแก้ไขสันดานตัวเองแบบนั้นจะเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์เพราะเปลี่ยนแปลงคนเลวคนชั่วให้เป็นคนดีแบบนี้สิใช้ได้
ศักดิ์สิทธิ์จริงไหมอาจารย์บอกไม่จริงถ้าบอกว่าซากศพศักดิ์สิทธิ์หมาแมวก็มีซากศพที่ไม่เหี่ยวย่นเหมือนกันเขาเรียกอะไรนะไม่แห้งอ่ะไม่เน่าเปื่อยดังนั้นให้แยกออกเป็นสองประเด็นซากศพก็ส่วนซากศพคำสอนก็ส่วนคำสอนความศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนความศักดิ์สิทธิ์ต้องแยกออกเป็นหลายประเด็นแต่ความศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ยืนยันในซากศพไม่มีแต่ความศักดิ์สิทธิ์เกิดจากคำสอนของครูบาอาจารย์แล้วนำคำสอนมาแก้ไขสันดานตัวเอง
เกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนหน้านี้พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝนเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมได้กล่าวว่าเห็นคลิปแล้วซึ่งลูกศิษย์ได้ส่งมาให้ดูและเมื่อเห็นแล้วก็เกิดความไม่สบายใจและรู้สึกว่าอาจารย์เบียร์ใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปเป็นการจับจ้วงไม่ให้เกียรติครูบาอาจารย์และยังทำให้ลูกศิษย์หลายคนเกิดความโมโหแสดงความไม่พอใจการที่อาจารย์เบียร์ออกมาให้ความเห็นแบบนั้นถือว่าไม่สมควรเพราะพระเถราจารย์ที่ท่านละสังขารและมีสรีระที่ไม่เน่าเปื่อยโดยลูกศิษย์ลูกหาได้เก็บไว้นั้นเป็นเพราะประสงค์ของท่าน
แต่มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่เรามีครูบาอาจารย์ แต่เอาครูบาอาจารย์ไปเปรียบกับ สุนัขเนี่ย ถือว่าอาตมาภาพเนี่ยบางทีรับไม่ได้นะ ถ้าอาตมาภาพจะพูดจาแรงๆนะ บอกไว้เลยไม่ได้ครึ่งอาตมาหรอก
ขณะที่แพรรี่ไพรวัลย์ได้ไลฟ์แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เช่นกันดิฉันเห็นคนดราม่ากันเยอะไม่พอใจกันเยอะแต่ดิฉันเห็นว่าคำถามนี้ดีและดิฉันก็จะมาช่วยพูดไม่ได้มาช่วยอาจารย์เบียร์พูดหรือไม่ได้มาช่วยพูดเพื่อปกป้องอาจารย์เบียร์คำถามนี้ดิฉันเคยพูดไปแล้วคนก็ไปถือไปเชื่อกันเยอะจริงๆนะเรื่องที่ว่าร่างครูบาอาจารย์ร่างเกจิเวลาท่านมรณภาพไปแล้วเป็นความอัศจรรย์เหลือเกิน
ดิฉันเห็นดราม่านะ ที่อาจารย์เบียร์เขาไปตอบคำถามที่มีคนไปถามเขาว่า พระที่มรณภาพไปแล้วเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อย ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะแล้วก็แบบสไตล์อาจารย์เบียร์นะ แกก็พูดแรง ซึ่งก็เข้าใจนะเข้าใจคนที่ดราม่าแล้วก็เข้าใจคนที่ ไม่พอใจที่อาจารย์เบียร์ไปเปรียบเปยหรือว่าไปยกตัวอย่าง ที่มันค่อนข้างจะ รุนแรงตามสไตล์ของอาจารย์เบียร์นะ ที่บอกว่าหมาแมวที่ไม่เน่าก็มีอะไรก็มีมันจะไปตัดติดหาอะไรเนี่ยตามสไตล์ของอาจารย์เบียร์แล้วดิฉันก็เห็นคนดราม่ากันเยอะคนไม่พอใจกันเยอะ ซึ่งดิฉันเห็นว่าคำถามนี้ดีและดิฉันก็จะมาช่วยพูด เนี่ยไม่ได้มาช่วยอาจารย์เบียร์พูด หรือไม่ได้มาช่วยพูดเพื่อปกป้องอาจารย์เบียร์นะแต่ว่าคำถามเนี่ยดิฉันก็เคยพูดไปแล้วเพราะว่า คนน่ะไปถือแล้วคนก็ไปเชื่อกันเยอะจริงๆนะ เรื่องที่ว่า ร่างครูบาอาจารย์ร่างเกจิเวลาท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยเป็นความอัศจรรย์เหลือเกิน ดูซิผมท่านก็ยังงอกอยู่เล็บท่านก็ยังยาวอยู่ อันนี้มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะเรื่องเซลล์ในร่างกายที่มันยังไม่ได้ตายไปพร้อมมนุษย์หลังจากที่มนุษย์หมดลมหายใจมันก็ทำงานตามหลักของธรรมชาติ ของหลักธรรมนิยามซึ่งมันไม่ได้มีอะไรศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ได้มีอะไรมหัศจรรย์เลย อ่ะ ถามก็ดีแล้วก็จะได้ย้ำนะว่า อย่าลืมปัจฉิมโอวาทกันนะคะขยะวยะธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะขยะวยะธรรมาสังขารา สิ่งปรุงแต่งทั้งหลายมีอันสิ้นไปและเสื่อมไปเป็นธรรมดา มันจะมีร่างใครมาศักดิ์สิทธิ์กว่าร่างของพระพุทธเจ้าล่ะ ต่อให้เป็นครูบาอาจารย์เป็นเกจิก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะคะไม่ใช่เป็นอาจารย์พระพุทธเจ้า นะอันนี้ไม่ได้ฝากถึงพระเกจิถึงครูบาอาจารย์อะไรที่ใครเคารพนับถือนะแต่ฝากถึงอีพวกลูกศิษย์นั่นแหละตัวดี นะชอบทำให้ครูบาอาจารย์ตัวเองศักดิ์สิทธิ์กว่าพระพุทธเจ้า นะก็รู้ๆกันอยู่พระเกจิ แต่ว่าพระเกจิหลายรูปท่านปฏิบัติดี บางรูปท่านฉันน้อย มรณภาพตอนชรา ร่างกายท่านใช่ไหมอวัยวะภายใน มันไม่ได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ใช่ไหมมันก็ไม่เป็นที่บ่มเพาะของเชื้อแบคทีเรีย ไอการเน่าการสลายมันก็ช้า บางทีมันก็แห้งไปเลยเนื้อหนังท่านมันก็แห้งไปตามสภาพ อันนี้เราไม่พูดถึงการพยายามจะรักษาร่างโดยการ กอกยาบางอย่างบางตัวที่เป็นการรักษาสภาพศพ ให้มันไม่เน่าไม่เปื่อย ให้มันคงสภาพ อยู่ได้ อันนี้เป็นที่รู้กันนะคะเทคนิคทางการแพทย์ ไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์ใจอะไรเลยเป็นคนพุทธ ต้องมีสติปัญญานะคะนี่ดิฉันพูดแบบไม่ไปเปรียบเทียบกับอะไรเลย มาช่วยพูดอีกแรงหนึ่งถ้าใครแบบไม่พอใจอาจารย์เบียร์ที่ไปพูดเรื่องนั้นซึ่งก็เข้าใจว่าทำไมถึงไม่พอใจ ในลักษณะของการเปรียบเทียบซึ่งเข้าใจแหละว่ามันค่อนข้างรุนแรง ก็จะมาพูดแบบที่ไม่เปรียบเทียบ นะว่ามันจะมีใครศักดิ์สิทธิ์กว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้หรอก นะ ไปเห็นสิ่งที่มันไม่เน่าไม่เปื่อยเป็นของศักดิ์สิทธิ์มันก็ผิดตามหลักพุทธสิ ถ้าเชื่อแบบนั้นก็ศาสนาพุทธก็อย่าสอนเรื่องหลักไตรลักษณ์นะ ตายแล้วก็ไม่เน่าไม่เปื่อยจะสอนทำไมอ่ะทุกอย่างเป็นไปตามกฎของพระไตรลักษณ์พระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตาสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่ถ้าไปบอกว่าร่างไม่เน่าและศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ผิดกับหลักพระอนิจจัง ความไม่เที่ยงอะคงทนถาวร มันไม่ได้หรอกค่ะ
สำหรับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมค่ะก็เคยทำงานบริษัทมาก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ประสบกับภาวะเศรษฐกิจก็เลยผันตัวเองค่ะมาเป็นหมอดูได้7 ปีระหว่างนั้นอาจารย์เบียร์ก็ศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าควบคู่ไปด้วยต่อมาอาจารย์เบียร์ก็เปิดช่องคนตื่นธรรมมาได้ประมาณ1 ปีจนได้รับความนิยมจากคำสอนที่เป็นแบบสไตล์ hardcore ค่ะได้แสดงให้เห็นถึงสัจธรรมแบบเข้าใจง่ายซึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาจารย์เบียร์ได้รับความนิยมเห็นถึงความจริงเห็นถึงสัจธรรมตรงไปตรงมาด้วยภาษาแบบชาวบ้านนี่แหละค่ะดุดันตามสไตล์ธรรมะไม่มีคำปลอบใจนั่นเองค่ะ